milyn ทำอะไรลูก ปีนเหรอ มันปีนได้เหรอลูก ฮะ นึกว่าตัวเองได้ลูกสาวนะครับ ได้ได้ลูกชายมาครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็สั่นเหลือเกินสงสัยอยากได้ มือถือใหม่ คราวนี้อ้อนเมียขอเป็นซัมซุงถูกๆสักเครื่องก็พอครับ iPhone รู้สึกว่าซื้อมาก็เปลืองกระตังเลยครับ อ่า ขอแค่มีกล้องถ่ายรูปได้ สบายใจพอได้ไปถ่ายเข้ากับถ่ายรูปกับน้องหนู ฮัลโหล milyn ปีนเล่นเหรอลูก
อินช่วย
ช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยลิง
ช่วยลินทำไม
เออนี้ตก
จะตกเหรอ
ตกกัน
เอ้า ยากถีบ เอ้า เอ้า ขึ้นได้ลงไม่ได้ เอ้า ทำไงต่อทีเนี้ย
นี่
อ้าลง หนูต้องลงอันนี้ดิ เดี๋ยวพ่อจะฆ่าเชื้อก่อน นะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ อันตราย
เอาดีดีดี
อันนี้เหรอ
อันนี้เดินได้เดินได้ เดินได้
เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงไหน
ไว้ตรงนี้
อื้อหือ ลูกบังเกิดเกล้าลำพังแม่สั่งก็พอแล้วยังต้องมาเจอลูกสั่งอีกนะครับ
ไม่เอาดิ
เอาไหน เอาไว้ไหน
ไม่เอาไว้ตรงนี้
อ่า เมื่อกี้ใครบอกเนี่ย
เอาตั้งตั้ง หัวไอ้ไง
ไว้นี่เหรอ
ใช่
แล้วหนูจะทำอะไรอ่ะ คิดถึงเพลงชอบสั่งของฟรีเพลย์เลยครับ น่าจะมาร้องให้ลูกฟัง เฮ้ย อ่า เต็มที่เลยค่ะ ตกลงมาก็แค่เจ็บอะนะ เจ็บแล้วเดี๋ยวทายาก็หาย โถ นั่นแหละ milyn ยิ้ม <laughs> สุดยอดเลย